วันนี้เรามาลอง ยิงหนังสติ๊กจีนดูบ้าง กับ ลูกเหล็ก ลูกเหล็กแปดมิลนะ วันนี้จะใช้ ตัวนี้ โป๊ยไก่ ลองลอยก็โดนกระสุนเพียบเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาลองดูว่า ลูกกระสุน สามลูกเนี่ย มองเห็นว่า ไม่เห็นแน่เนี่ย จะใช้กระสุนไปกี่นัดกัน ไม่รู้ว่าจะ โดนโทรศัพท์แล้วกันนะมึง ลองดู แรกไม่โดน หนึ่งเมตร สองเมตร กระแทกจอโทรศัพท์ โอ้โห โชคดี ไม่แตก <laughs> โอ้ย เกือบได้โทรศัพท์ใหม่ไหมล่ะ ก็ใช้ได้นะ กับง่ามโป๊ยไก่ ยิงไปสี่ครั้งเก็บลูกแปดมิลได้สามเม็ด นะแต่ระยะก็ไม่ได้ไกลมาก แต่เกือบเสียโทรศัพท์ไปเหมือนกัน <laughs> โดน โดนลูก มันกระเด็นใส่นะ แต่ก็ไม่เป็นไรพอดีโดน ตรงกระจก นะน่าจะเป็นลูกกระดอนใส่ ลูกที่เป็นเป้ากระดอนใส่ก็เลยแรงปะทะไม่เยอะ นะใช้ได้ นะลองดูครับ ยิง เริ่มจากใกล้ๆก่อน เราก็จะ มั่นใจขึ้น โอเคครับ